ส่วนที่จีนเองนะคะทางการกรุงปักกิ่งทำการปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดใหญ่ที่สุดแห่งสุดท้ายในเมืองยังผลให้นครหลวงแห่งนี้กลายเป็นเมืองแรกในจีนนะคะที่โรงไฟฟ้าทั้งหมดของเมืองเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดค่ะ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่ากรุงปักกิ่งได้ทำการปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินหวาเหนิงไปจิ้งซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายของเมืองหลังจากหลายๆโรงไฟฟ้าได้ทยอยปิดไปเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ยังผลให้กรุงปักกิ่งกลายเป็นเมืองแรกของจีนที่โรงไฟฟ้าทั้งหมดของเมืองเป็นโรงไฟฟ้าพลังสะอาดและมีกำลังการผลิตติดตั้งที่ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านกิโลวัตต์ การปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินหวาเหนิงเป่ยจิ้งทำให้กรุงปักกิ่งสามารถตัดลดการแพร่กระจายของสารต่างๆได้อย่างมากอาทิถ่านหินประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านตันสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ประมาณ เก้าสิบเอ็ด ตันและสารไนโตรเจนออกไซด์อีกประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ตันนอกจากนี้ตามแผนของกรุงปักกิ่งก็คือในอนาคตจะไม่มีการสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อีกต่อไปก่อนหน้านี้รัฐบาลจีนได้ออกถ้อยแถลงที่ระบุว่ารัฐบาลจะยกเลิกแผนสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกว่า หนึ่งร้อย แห่งเพื่อลดความสูญเปล่าในการลงทุนและนำพาประเทศออกจากการเป็นชาติแห่งพลังงานไฟฟ้ามลภาวะ
ขณะที่สำนักงานพลังงานแห่งชาติจีนได้ประกาศยกเลิกโครงการและแผนก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน หนึ่งร้อยสาม แห่งแล้ว ซึ่งครอบคลุมพื้นที่โครงการใน สิบสาม มณฑล โดยส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันตก ซึ่งได้มีการก่อสร้างไปแล้วบ้างบางส่วน และคำนวณกำลังการผลิตได้ประมาณ ห้าสิบสี่ กิกะวัตต์ หรือมากกว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าถ่านหินทั้งประเทศเยอรมนี การประกาศยกเลิกแผนก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเป็นหนทางที่มุ่งไปสู่เป้าหมาย จำกัดกำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิกะวัตต์ ภายในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ และมุ่งไปสู่พลังงานใหม่ อาทิ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานนิวเคลียร์ อีกทั้งยังเป็นอีกหนึ่งในวิถีทางเพื่อลดภัยจากวิกฤตหมอกควัน ภัยร้ายที่จีนต้องประสบอย่างรุนแรงขึ้นทุกปี
การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินจัดเป็นแหล่งกำเนิดใหญ่ที่สุดของก๊าซเรือนกระจกที่นำไปสู่ภาวะโลกร้อนและมลพิษหมอกควันโดยจีนได้ดำเนินการลดกำลังการผลิตไฟฟ้าถ่านหินอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา